นี่คือกล่องใสแบบปกติที่มันสามารถเปิดปิดได้ ส่วนนี้คือพัดลมระบายความร้อนทั้งหมดที่ผมมีจำนวนมันก็ประมาณหนึ่งผมเลยต้องเอากล่องนี้มาเก็บพัดลมระบายความร้อนไม่งั้นเดี๋ยวฝุ่นมันเข้า เป็นกล่องใสที่ปิดทุกมุมนะครับ และตัวนี้ก็มีข้อเกี่ยวทำให้เราเปิดปิดง่าย เอ แอล สิบเก้า อี เอ็ม เจ็ดร้อย ไอ บี หนึ่งศูนย์เก้า ไอ แปด Pro ซี เอ็กซ์ ศูนย์แปด Pro ซี เอ็กซ์ สิบห้า Plextor ดี เอ็กซ์ สอง ตัวนี้ตึงมาก สามสิบ วัตต์ ซี เอ็กซ์ สิบ อันนี้แบบไร้สายมีแบตเตอรี่ในตัว อันนี้ก็ไร้สายมีแบตเตอรี่ในตัว อันนี้ตึงใช้ได้เลย Black Shark Fun Cooler สี่ Pro ใครใช้แท็บเล็ตตัวนี้ดีสุดเลย อี เอ็กซ์ สอง Pro ตัวใหม่ จี เอ็ม หกร้อย Max แล้วก็ตัวใหม่ จี เอ็ม หนึ่งพัน แล้วก็ปิดฝาแบบนี้ฝุ่นเราก็ไม่เข้าและจะใช้ตอนไหนเราก็หยิบออกมาใช้ได้เลย เหตุผลที่ต้องใช้กล่องใสแบบนี้มีแค่สองข้อนะครับ ข้อแรกก็คือเป็นของที่เราอยากเก็บให้เป็นระเบียบ แล้วก็ไม่อยากให้ฝุ่นเกาะใส่กล่องใสแบบนี้ก็ดีนะครับ ฝุ่นไม่เข้าแน่นอน ข้อที่สองคือเป็นของที่เราอยากเก็บแล้วเราก็อยากมองเห็นจากมุมนอก เพื่อที่เราจะได้หยิบออกมาใช้งานได้สะดวก แบบเนี้ยเวลาเราหยิบตัวไหนเราก็รู้แล้ว เวลาเราจะหยิบเนี่ยก็ไม่ต้องรื้อทุกๆกล่อง ใครที่ไม่ชอบแบบใสมันจะมีสีดำที่เกือบจะใสด้วยนะครับ ก็ดูดีไปอีกแบบ แต่ผมชอบใสๆแบบนี้แหละ มันดูง่ายดี ใครที่อยากได้กล่องใสแบบนี้ที่มันสามารถเปิดปิดด้านบนแบบนี้ได้นะครับ ผมปรับพิกัดเอาไว้ให้แล้วตรงนี้หลักสิบเอง